จบนะทุกคน เบลล่าตอบให้เองชัดๆสถานะพระเอกรุ่นพี่ ไม่ใช่พี่น้อง เคมีดีๆจนถูกจิ้นและเชียร์เป็นคู่จริงมาโดยตลอดระหว่าง เบลล่ารานี และโป๊ปธนวัฒน์ วัฒนพูดที่ตอนนี้ทั้งคู่กำลังมีผลงานละครเรื่อง พรหมลิขิต ที่หลายคนดูกี่ทีก็เชียร์มากๆจนกระทั่งล่าสุด สาวเบลล่าออกมาเคลียร์ชัดเรื่องสถานะกับหนุ่มโป๊ปแล้วค่ะ โดยสาวเบลล่าเผยรู้จักกันมานานรู้จักนิสัยใจคอกันจริงๆสำหรับสถานะถามว่าพี่น้องไหมก็ไม่ใช่อีก เหมือนเป็นกัลยาณมิตร feel นั้นเกื้อหนุนกันถามว่าจะลุ้นขึ้นไหม คือมันไม่จำเป็นต้องมีสถานะกันไม่จำเป็นว่าเราจะคบกันหรือว่าเรารู้จักกันแบบไหน มันข้ามคำนั้นไปแล้ว